ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ขอท่านทั้งหลายโปรดตั้งใจศึกษาในด้านอนาปานุสติกรรมฐานสำหรับท่านที่ศึกษามหาสติปัฏฐานาสูตรมาแล้วก็มาฟังตรงนี้คงจะแปลกใจ ว่าทำไมในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้าจึงเอาอนาปานุสติกรรมฐานมาขึ้นหน้าแต่สำหรับในด้านอนุสตินี้กลับเอาอนาปานุสติมาไว้ท้ายทั้งนี้ความมุ่งหมายจะเป็นยังไงก็ช่างความจริงก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิดจะคิดไปก็ไรประโยชน์ เพราะว่าถ้าคิดแล้วมันคิดถูกแล้วคิดผิดก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาส่วนนีจะดีหรือไม่ดีนั่นก็คือว่าจิตของท่านมีสมาธิหรือเปล่าปัญญาของท่านสามารถทำลายกิเลสให้เป็นสมุทเธปะหานหรือเปล่าความสำคัญอยู่ตรงนี้อย่าไปนั่งวิภาวิจารอย่าไปนั่งวิจัยว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่เรียงไว้เหมือนกัน แล้วทำไมจึงตว,ว่าอย่างนั้นทำไมจึงเป็นอย่างนี้สับนั้นเป็นอย่างนั้นสับนี้เป็นอย่างนี้คนประเภทนี้ท่านเรียกว่า,าพระพระบุคคลหรือว่าเป็นคนที่หาความเจริญอะไรไม่ได้หรือว่าเป็นโมฆบุรุษเป็นบุรุษหรือเป็นสตรีผู้เปล่าไร้ประโยชน์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการคิดแบบนั้นน,นเวลามันเสียไปเท่าไหร่ ไปนั่งมีผ้ามวิจคนนั้นทํางงนนทอย่างนั้นคนนี้ทําอย่างนี้ได้กิจน,แบบนั่มทำแบบนั่งกิจนี้ทําแบบนี้ทําไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ตัดไว้ในแบบเดียวกันในที่เดียวกันแล้วก็สิ่งที่คิดอย่างนี้มันได้ประโยชน์อะไรบ้างวันเวลาล่วงไปล่วงไปความตายมันคืบใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีทําไมจะไม่คิด ไปนั่งคิดถึงเรื่องของตำราตำราเกินไปเวลานี้แนอนุสติเก้าประการมีอะไรไประจําใจได้บ้างและอารมณ์ใจของเรารักพนิพันธ์เป็นเป็นอารมณ์แล้วหรือยังเราสามารถทําลายความชั่วตามที่พูดมาในอุปสมารุสติกรมฐานได้แล้วหรือยังถ้ายังไม่ได้ยังไม่ต้องคิดเรื่องอื่น คิดเรื่องว่าใจเรามันเร็วตรงไหนดีกว่า <c oughs> อย่าไปเพิ่มความเร็วมันการคิดอย่างนั้นมันเป็นการเพิ่มความเร็วไม่ได้ลดความเร็วแล้วก็มีอยู่มากเสียด้วยนักวิพา์นักวิจารณ์อะไรต่ออะไรนี่มีอยู่มากอันนี้ธรรมาไม่ได้ด่าท่านคือว่าพูดตามความเป็นจริงว่าจะเอาเวลาของจิตเนี่ยไปทําลายประโยชน์เพื่อประโยชน์อะไร มุ่งหน้าอย่างเดียวทำลายความชั่วส่งความดีเป็นอันดับแรกแล้วก็พยายามสร้างความดีระดับสูงสุดจนกระทั่งติดจิตไม่ติดอยู่ในกายของเราจิตไม่ติดอยู่ในกายของคนอื่นจิตไม่ติดอยู่ในกายไม่สับวัตถุทั้งหลายในโลกทั้งหมดตามคําแนะนําขององค์สมเด็จพระบรมสุคตที่ียกวาดับดับโลกีวิสยัยเสียทั้งหมด เชื้อแห่งโลกีนิดเดียวไม่ติดอยู่ในใจอารมณ์ใจมันก็เป็นสุขตอนนี้แหละท่านจะรู้เองว่าพระพุทธเจ้าทำไมจึงเรียงอย่างนั้นทำไมทําทำแบบนี้อย่าเพราะในกรรมฐา,านสี่สิบนี้เป็นความรู้ทั้งสี่ระดับคือเป็นความผลที่เพิ่งได้มาก็ได้แก่สุขาวิปัสสโกเตวิโชชระพิญโยปิสัมวิทัปปโต อารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้เพื่อส่งอารมณ์ฌานสมาบัติจิงมีมากสำหรับในมหาปฏิปทานนั้นทรงอจิตอารมณ์ที่ทรงฌานสมาบัติจริงๆมีอันเดียวได้แก่อนาปานุสติกรรมฐานนอกนั้นเป็นอารมณ์คิดนี่สำหรับในกรรมฐานสี่สิบนี่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสอนไว้ครบ นิดว่าตอนนี้ว่ากระเทีน่น,นาปาโนสติกรรมฐานมแก้เรื่องของท่านน่ะมันเสียเวลาชาวบ้านเขาคนที่ไม่ไดีเรื่องและคนแก่ก็ไปแก้ในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องไอ้คนแก่ก็เลยก,กลายเป็นคนที่ไม่เป็นเรื่องไปด้วยแต่จะไม่พูดไว้บ้างก็รู้สึกว่าสงสารท่าน ชอบวิจัยสับเล็กสอบวิจัยสับน้อยอะไรต่ออะไรเนี่ยเวลาหนึ่งวินาทีที่มันผ่านไปชีวิตมันก็สิ้นไปด้วยทําไมจึงไม่คิดคิดทําจิตให้มันบริสุทธิ์มีอารมณ์สบายไม่ดีกว่าหรือถ้าเราอยู่แล้วก็อยู่อย่างคนที่มีความสุขมีอารมณ์สบายแต่เราอย่าตายตายก็อย่างคนมีความสุขมีอารมณ์สบายอย่างนี้ดีกว่าไหม <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดกันต่อไป ว่านาปานนสติกรรมฐานได้แก่การกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกกรรมฐานกองนี้องค์สมเด็จพระจินทร์สีแนะนำว่าเป็นการทำลายโมหะจริตนวิตตกจริตสำหรับกรรมฐานหกกองในอนุสติ คือได้แก่พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติเทวตาอาจาคานุสติเทวตานุสติเป็นกรรมฐานสนับสนุนศรัทธาจริตคือบุคคลที่มีศรัทธาสำหรับอนนาปานุสติเป็นกรรมฐานทำลายอารมณ์ฟุ้งซ่านว่ากันง่ายๆคือวิตกโมหะ ถ้าชอบคิดสำหรับมรณาโนสติกรมฐานกับอุปสมานุสติกรมฐานเป็นกรรมฐานส่งเสริมกำลังจิตคนของที่มีความฉลาดได้แก่พุทธานุสติเหลือนอกจากนั้นเป็นอะไรก็ช่างเหลือและไม่เหลือนะ่ะก็เหลืออยู่นิดนะงมรณาโนสติอุปสมานุสติกรมฐานสมเด็จการ เสื้อถนนพุทธพะพุทธเจริญนี่เหลืออะไรอันหนึ่นงเน,นาะสำหรับกายชะตานุสติไปโคกก็สุภกรมรมฐานเป็นเจ้กรมรมฐานทำลายราคะจริตเข้าใจไว้ด้วยนะมาอนาปานุสติกรมรมฐานนี่ทำลายความคิดพลนันเขาปฏิบัติกันยังไงอนาปานุสติกรรมฐานนี่มีอานิสงส์มาก ถ้าหากว่าท่านปฏิบัติได้ดีจริงๆขณะที่จะตายถทาว่าท่านทรงชาลสีเป็นอารมณ์ท่านสามารถจะรู้เวลาตายของท่านอาการตายท่านจะตายด้วยอาการอย่างไรเนีย่ยตายเวลาเท่าไรท่านรู้เมื่อรู้แล้วก็เกิดความสบายใจจะไปไหนมาไหนก็ได้จะนอนปิดประตูไม่ปิดหน้าต่างอะไรก็ได้ทั้งหมด ถ้าพูดกันทึ่เรื่องความตายอย่างเดียวยังไงยังไงแล้วก็ตายจังหวัดนั้นแน่มารู้รู้เวลาการตายของเราแน่นอนเราจะได้รีบรุดตั้งใจปฏิบัติความดีให้มันถึงที่สุดก่อนที่มันจะตายดีไหมยังคนที่อยากชอบถามหมอดูว่าจะตายเมื่อไรจะทรงชีวิตอยู่เมื่อไร ก็เลิกถามกันทันทีเวลานี้เรื่องหมอดูขยะให้มาดูอะไรไม่ดูทั้งหมด <c oughs> เลิกแล้วเลิกเป็นขี้ข่าชาวบ้านแต่ว่าถ้าเป็นผู้สนับสนุนชาวบ้านเอาถ้าเป็นขี้ข่าชาวบ้านนี่ไม่เอาสนับสนุนให้สร้างความดีและความชั่วอันนี้เอาเป็นขี้ข่ารับใช้ดูนั่นดูนี่ดูโน่นก็ไม่ได้เกิดเห็นประโยชน์อะไร แกถือว่าเป็นการสร้างศรัทธาก็เปล่าพวกที่ดูเนี่ยถ้าไม่ร้อนไม่มาถ้าร้อนมีทุกข์แล้วก็มาเพราะไม่มีทุกข์ก็หายหน้าไม่เคยมาช่วยอะไรเลยเวลาปล่วยไข้ไม่สบายก็ไม่เคยเห็นหน้าดีไม่ดีกาลังป่วยนั่นแหละแกก็มานั่งใช้สิอีกเป็นอันว่าเลิกกันสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์สําหรับอนาปานสติกรรมฐานในมหาปฏิปฐาน,นสูตรกับ ในกรรมฐานสี่สิบมีวิธีปฏิบัติต่างกันเพราะว่าในมหาปฏิบัติฐานสูตรเป็นเป็นกรรมฐานสอนเพื่อสุขาวิปัสสโกจึงเลยใช้อารมณ์ไม่หนักใช้อารมณ์พอเบาๆให้จิตโซสมาธิไปได้เล็กน้อยควบคู่ไปกับการพิจารณากรรมการฐานอย่างอื่น แล้วก็ควบคู่เป็นกับการพิจารณาวิปัสสนาญาณเจนว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่หมดแต่ได้ข้อในกรรมหาปฏิปทานในสูตรมีวิปัสสนาครบครบแต่ว่าในกรรมฐานสี่สิบสอนสมถะไว้เต็มัตราทุกจุดนี่วิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันก็คือในมหาปฏิปทานในสูตร และให้รู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้มาในกรรมฐานสี่สิบการกำหนดรู้ลราห้ใจเข้าออกให้กำหนดเป็นสามฐานฐานที่หนึ่งเวลาให้ใจเข้าลมกระทบจมูกฐานที่สอง ลมกระทบหน้าอกฐานที่สามลมกระทบกระทบศูนย์เหนือสะดือนิดหน่อยเวลาหายใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจม,มกูกถ้าคนริมพิปากเชิดจะรู้สึกกระทบริมที่ปากด้วยนี่เป็นการก,กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกในกรรมฐา,านสี่สิบจะต้องทรงตามนี้ <c oughs> ถากว่าท่านจะถามว่าถ้าทรงตามนี้ดียังไงต้องพูดกันนิดหนึ่งก่อนหน้านั้นก่อนจะตอบว่าการรู้ลมเข้าลมออกต้องปล,อปล่อยลมให้ใจเป็นไปตามธรรมดาอย่าบังคับลมให้ใจให้มันแรงจะได้รู้อันนี้ใช้ไม่ได้บังคับลมให้ใจให้มันเบาก็ไม่ได้บังคับลมให้ใจให้มันสั้นมันยาวก็ไม่ได้ไม่ถูกทั้งหมด ทำแล้วไม่มีผลต้องปล่อยลมหายใจไปตามปกติหายใจตามธรรมดาแนจิตตามรู้เพื่อเป็นการทรงสติสัมัชัญญะนี่ถ้าการรู้นี่ถ้ารู้เป็นอันดับแรกก็จะเพิ่มรู้ทั้งสามฐานถ้ารู้สามฐานแล้วได้ก็ได้เลยก็ดี <c oughs> แต่ความจริงแล้วอันดับแรกไม่ควรจะรู้ทั้งสามฐาน ถ้าจิตกำลังอ่อนรู้ฐานเดียวคือลมกระทบจมูกเวลาเข้ากระทบจมูกเวลาออกกระทบจมูกหรือกระทบริมที่ปากไม่ต้องภาวนารู้อย่างนี้โดยเฉพาะถ้ารู้ได้อย่างนี้โดยเฉพาะขณะที่กำหนดทำจิตเพื่อจะทรงอารมณ์ธรรมนี้รู้อยู่ได้ตลอดเวลาท่านเรียกว่าขาิกาสมาธิแบบนี้วัดใจได้ไง่าย แปลว่าท่านยังมีสมาธิเล็กน้อยแต่หากว่าถ้ารู้ทั้งฐานที่สองคือลรมกระทบหน้าอกด้วยกระทบจม,มูกและริมที่ปากด้ดยอย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิถ้ารู้ทั้งสามฐานก็เรียกว่าอารมณ์จิตเวลานั้นของท่านขึ้นเข้าถึงปฐมฌานเ <c oughs> สมหรอนาปานุสติจรรมฐานนี้ องสมเด็จพระจีนสีทรงตัดว่าเป็นกรรมฐานที่ทรงได้ทั้งชาญนสี่เอาแค่ชาน้นสี่อลไรกันชั้นห้าไม่ต้องพูดกันอาการมันก็เหมือนกันมันก็ไปตายด้าน,นแค่ชา้นสี่ไอการจะแยกเป็นชั้นห้าไปตัดต้นนิดเพิ่มนี่หน่อยอะไรไม่มีความหมาย <c oughs> ไอของมันก็มีห้าฐานไมนกันสําหรับชา้นต้นแต่ก็ไปยอดนอนเพิ่มนี่ นี่เกินพอดีไปทําใ้้จกจิกคนปฏิบัติลําบากในการเจริญอนาปานุสติกรรมฐานจะใช้เวลานานเท่าไหร่ขอเตือนท่านไว้ว่าอย่าจงอย่าทรมานร่างกายให้มันเป็นอตัตตกรรมฐานนโยกอันดับแรกจิตรเราชอบพุ่งสั่นเราจะมาบังคับมันใหม่ๆจะใช้เวลาให้นานมันจะไม่สมควร เมือนก็จับลิงมหัดให้เข้าแถวทหารบอกแถวตรงมันจะตรงได้สักครึ่งวินาทีมันก็แสนยากนี่เวลาที่ก็จับลิงมหัดละครเขาสามารถจะบังคับให้ลิงทำอะไรได้ตามคำสั่งเขาไม่ได้ใช้เวลานาทีสองนาทีวันสองวัน,น,วนต้องใช้ความพยายามและมีความฉลาดในการฝึกรู้ลีลาของลิงชั้นใด การฝึกกําลังใจของเราก็เหมือนกันก็ต้องรู้ลีลาเหมือนกันก็ต้องมีความฉลาดต้องใช้วาวิพยามต้องใช้เวลา <c oughs> ถ้าเราฉลาดมากแล้วก็ใช้เวลาน้อยเราฉลาดน้อยก็ใช้เวลามากหน่อยถ้าไม่ฉลาดเลยเลยไม่ได้อะไรสักอย่างนี่คนที่ฉลาดมากคือใครก็ต้องยกให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ปฏิบัติตามคําสั่งขององค์คนที่ฉลาดมากท่านที่ฉลาดมากคือพระพุทธเจ้าจะแนะนำไไปยังไงท่านบอกว่าการฝึกจิตในอนาปานทุสติกรมัฐานมีสภาพมันฝึกม้าตัวพยศม้าที่พยศนะ่ะถ้ามันมีอารมณ์ดีมันก็ตามใจเราเพราะกำลังมันดีมันมีความแข็งแรง จิตใจมันด้านจิตใจมันดื้อเวลาที่มันไม่ต้องการจะตามใจเราขึ้นมามันพยศเสียจนกทั่งเราบังคับมันไม่ได้สำหรับกำลังการฝึกอารมณ์นาปานุสติกรรมฐานก็เหมือนกันมันจะมีอารมณ์ไม่สม่ำเสมอกันแต่ละวันวันหนึ่งวันหนึ่งวันนี้บางทีตอนเช้าดีตอนบ่ายไม่เป็นเรื่องบางทีตอนกลางวันดีกลาคืนไม่ด้ความ บางทีกลางวันไม่เป็นเรื่องแต่กลางคืนแนบสนิทเอาแน่ไม่ได้เหมือนกันมันก็สุดแล้วแต่ความฉลาดหรือว่าสุดแล้วแต่การอารมณ์การการตั้งอารมณ์ของจิตและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิในด้านฌานโลกีต้องเรื่องเลยกายด้วย้าร่างกายเป็นอะไรนิดเดียวอารมณ์มันจะเปลี่ยนแปลงทันทีหรือว่าการตั้งใจเกินไปว่าวันนี้จะให้ดีกว่าเมื่อวานวันนั้นไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเป็นอุทจจะเป็นอารมณ์สั้น,นในนิวรณ์ตอนที่อธิบายนี้ไม่ได้นาเอานิวรณ์นันอะไรมาพูดเลยก็เพราะว่าการสอนนิวรณ์มีอยู่แล้วไม่ต้องนํามาพูดเราไม่พูดถึงเลยก็ได้ถ้าเอาจริงมาซึ่อย่างไม่ยอมแพ้มาซึ่อย่างหนึ่งว่าเวลานี้เราต้องการรู้ลมหายใจเข้าห้ใจ,ใใจออกไปสามฐานถ้าทําไม่ได้ก็ให้มันตายไปเลย ถือกําลังใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรวันมนรุอภิเศษส,สัมมาสัมโพธิญาณอันนี้ทิ้งไม่ได้ <c oughs> ถ้านักปฏิบัติจะมาถานยังบอกว่ากลัวตายหวาดโน่นหวาดนี่เลิกดีกว่าไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นท่านหรอกแต่เขืายังกลัวอยู่แบบนั้นก็ไปทํามันทําไมมันไม่ได้อะไรแล้วผู้ที่กลัวตายประเภทนี้เนี่ยขอโทษเถอะอย่ามาหาเลยนะ ถ้าท่านมหาตามาตามาจะสั่งให้ไปผูกคอตายนะเพราะขืนกลัวความดีจะอยู่ไปทำไมมันไม่มีประโยชน์อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นถ้ารีบตายสัตยะานี้บันทีบาปมันจะน้อยลงจะตกนรกน้อยแบบลงไปหน่อยนี่พูดแล้วไอ้คนพูดจะบาปหรือเปล่าเลย <c oughs> บาปก็บาปไปรําคาญคนพวกนี้อยาทำความดีแต่ว่ากลัวดีกันอย่างนั้นกลัวจะตายมั่งเห็นภาพอย่างน้นเห็นภาพอย่างนี้กลัวในวิธีฝึกตีดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่วว่าถ้าวันไหนอารมณ์ใจดีก็ทรงอารมณ์อยู่ได้ถ้าอารมณ์ใจมันไม่ดีจริงๆอย่าไปตั้งเวลาให้มันเสียเวลารักษาสัจจะ แต่ว่าใจไม่เป็นสมาธิก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เขาเรียกว่าสัจจะขาดทุนไม่ได้มีประโยชน์อะไรเป็นอันมารวบรวมกําลังใจเข้าไว้ไม่จะส่งความดีถ้ามันทรงไม่ได้จิตใจมันพร่านจริงๆมันก็มาพยศควบคุมไม่ไหวมีอยู่งเมรุการท่านบอกเลิกเสีย ไปดูโทรทัศน์ไปฟังวิทยุไปนั่งคุยจะทำอะไรก็ตามให้ใจมันสบายแล้วกลับมาว่ามันใหม่ถ้ายังมันก็ไม่เอาอยู่ก็เปลี่ยนวิธีการใหม่รเริ่มกําหนดจับลมไม่ใจเขาออกจิตคลานทรงตัวไม่อยู่ปล่อยมันเลยมันอยากจะคิดอะไรเชิญคิดไปแล้วก็ทำจิตใจไว้เสมอว่าเราจะ จับมันใช้เมื่อมันสิ้นกําลังไม่ก็มาพยศแต่บอกว่ามาตัวพยศเนี่ยบังคับมันไม่ได้ในเมื่อบังคับมันไม่ได้จริงๆแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปกอดพอมันไว้มือถือแสแต่ไม่ตีวิ่งไปวิ่งไปเต็มที่มันเหนื่อยอ่อนที่สุดตัวนี้แล้วก็ดึงเข้าเส้นทางจับมาฝึกมันสิ้นกําลังแล้วมันก็ยอมเราก้อนี้มีประมาชั้นใดจิตใจของเราก็เหมือนกัน ถ้าไหวไม่อยู่จริงๆก็ปล่อยคิดเนี่ยแตมาลองแล้วเพราะทำคำสอนสอนก็องคสมเด็จพระบระทิตแกวนี่ลองแล้วไม่ใช่ไม่ลองก็อบอกกันแล้วนี่ว่ากรรมฐา,านสี่สิบก็ดีมหาปฏิปฐานนสุกด็ดีผ่านมาแล้วทั้งหมดผ่านมาแล้วฝึกมาแล้วแต่ว่าไม่ได้รับรองตัวเองว่าเป็นพระอรหันต เป็นในพีความรู้สึกเป็นความจริงเป็นเป็นการผ่านมานะสำหรับผลที่ยเป็นผู้ได้ชยก็ดีเป็นพระสูนดาศีทาคานาคาหลไนังก็ดีไม่ได้รับรองตามนั้นท่านผู้รับฟังแล้วก็จำไว้ด้วยนะน่าจะไปนั่งโฆษณาว่าพระองค์นี้ผ่านกรรมฐา,านสี่สิบมาแล้วผ่านมหาปฏิบทฐานนาสูตรมาแล้วคงจะเป็นพระอรหันต์แวก็ลือกัน เลือกันไปเถอะให้มันตกมารกเปล่าเจ้าของเขาไม่ได้รับรอง <c oughs> ในเมื่อเจ้าของไมไ่รับรองแล้วก็พวกท่านอย่าไปพยากรณในเมื่อเรากลับมาจิตมันกลับมาแล้วจับจุดปั๊บเดียวมันอยู่อยู่แบบเนิ่งเนี่ยง,นงสนิทเป็นฌานเลยเป็นฌานนะจิตใจจะสบายมีอารมณ์ดึงไม่วกแวกไม่ทําอะไรทั้งหมด นี่แนวทางขององค์สมเด็จพระบรมสุคตนี่ดีแบบนี้เวลาฝึกแล้วก็จําไว้ก็แล้วกันให้รายการหนึ่งนิมิตของอนาปานุสติกรรมฐานได้ความจริงนิมิตนี่เกือบไม่ได้บอกเข้มาเลยแต่ไม่เป็นไรจะไปสนใจกันนิมิตก็มีสีขาวสีเข,ขียวสีแดงสีดำอะไรก็ตามที่มาพูดกันอยู่บ่อยๆว่าสีอย่างนี้มันปรากฏมาเป็นกระสินหรือเปล่า ควรจะรู้ตัวว่าเวลาที่เราทำนี่ยเราไม่ได้ทำกสินเราจะเริยนในอนาปานสุสติกรรมฐา,านแล้วก็สินมันจะมาอย่างไงภาพกสินนี่เขาต้องตั้งภาพไว้ไม่ใช่รมลอยมาภาพที่ลอยมานี่ไม่จะภาพกรสินนี่มาเกิดแสงสีต่างๆปรากฏขึ้นแบบนี้แล้วก็ขอท่านลลายได้โปรดทราบว่าจงอย่าถือเอา รักษาอารมณ์เดิมเขาไว้ในจุดหนึ่งนะและวไปการที่สองถ้าทําไปทําไปถ้าจิตจะเข้าถึงฌานสมาบัติในบางคนบางครั้งบางท่านนะม่ไม่เป็นทุกท่านบางทีพอใจเริ่มส,มสบายคล้ายมีอารมณ์เคลิ้มแล้วก็เหมือนก็ตกรูปกอมาจากที่สงเสียวอย่างนี้สาว่าขนาดนั้นจิตอยู่ที่ กำลังสมายอยู่ติดจิตตั้งอยู่ในปฐมฌานแต่ว่าจิตไม่สามารถจะทรงกําลังของฌานไม่ได้เลยหล่นก็เหมือนกับสภาพเราตกจากที่สูงวาบตกใจอย่างนี้เคยเป็นอาตมาก็เคยเป็นเคยเป็นมาตั้งหลายอย่างแต่ไม่บอกในที่นี้เวลามันมีนิดเดียวไม่มีความจําเป็นถ้าจิตทรงฌานจริงๆจ,จิตจะมีอารมณ์สงัดพูดซ้ำกันอีกแล้ว คือไม่ถ้าเป็นปฐมิฌานก็ไม่ไม่รำคาญในเสียงภายนอกรักษาลมหายใจเขาออกไว้ได้ดีถ้าเป็นฌานที่สองอารมณ์ที่คิดกําหนดรู้ลมหายใจเขา้าใจออกตัวนึ่หายไปใจมีแต่ความสุขใจมีสบายอารมณ์ลมลมให้ใจรู้สึกว่าเบาลงไป ถ้าเป็นชาแนลสามลมหายใจน้อยลงไปได้ใจสงดได้ยินเสียงภายนอกน้อยมีอาการเคร่งเครียดเหมือนกับตัวใครถูกมัดแต่นไว้กับเสาไม่อยากจะขยับกระยื่นจิตจะยังไม่อยากจะคลายสมาธิมาตอนนี้ไม่อยากพูดคนที่เคยพูดมากก็เลยกลายเป็นคนไม่พูดไปไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยกับใครจิตจะมีความสบายตลอดวัน เริ่มตั้งแต่จิตเข้าทิงฌานที่หนึ่งที่สองที่สามมานีเขาได้โปรดทราบถ้าตอนเชา้ามืดท่านักษากําลังใจให้ดีให้ทรงอยู่ในฌานวันนั้นทั้งวันกําลังใจของท่านจะมีอารมณ์เป็นกุศลจะมีอารมณ์ไม่ทุกข์ทั่นอารมณ์ที่มีเป็นความทุกข์ใจจะไม่มีกับท่านมันจะมีความสุขอยู่ตลอดเวลา ถ้ากำลังใจเขามันดาแทา่พุทธศาสนิกชนโดยทนหนาเข้าทิ้งชานสีตอนนี้จะปลายกดอารมณ์ให้ใจหายไปไม่มีลมหายใจแต่ความจริงลมหายใจมีร่างกายหยุดทางานหายใจไม่ได้แต่ว่าจิตมันเป็นสงบสงดัดมันตัดอารมณ์อย่างอื่นทั้งหมด เป็นเอกกตาคือมีรม์เป็นหนึ่งมีรมโปร่งพปร่งสบายมีความสว่างสวัยมีสติสมัชญญาสมบูรณ์แล้วมันก็เป็นอมเบขาเฉยจากการสัมผัสทั้งหมดนี่การแนะนำแม่นาปานุสติกรมาธานเขาองค์สมเด็จพระบรมพิชิตมันก็ขอยุตติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเวลามันหมดแล้ว ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงถืออนาปานุสติกรรมฐานนี้เป็นสําคัญอยาขึ้นต้นในกรรมฐานแบบไหนก็ตามต้องขึ้นโดยอนาปานุสติกรรมฐานเสียก่อนมิฉะนั้นอารมณ์ของท่านจะฟุง้งซ่านไม่ทรงอารมณ์ตามอธัธยาศัยถ้าต่อนนี้ไปขอบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มัน่น จะอยู่ในยาบทไหนก็ตามนั่งก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอันยาสัยาึสจนกว่าท่านเห็นว่าเวลานั่นสมควรสำหรับท่านสวัสดี